สวย
ครับผม
สวยมากน้องสโหน
มากๆโตเป็นสาวแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่มอสขาน้องสโหน่
ก็ โหคนนี้ก็ไม่ได้คือ ออกครอบครัวตอนประมาณสักแบบ น้องสโหน่ประมาณสัก7-8 ขวบเนาะ
เจ็ดขวบอืม
แล้วก็หายไปเลยเพราะว่าช่วงที่แบบช่วงเขาเป็นวัยรุ่นนะครับ
เออ อืม
ตอนนี้ก็13 ปีแล้วก็
โอ้
โหนานมากหายไปประมาณ5 ปีทีนี้ก็โตมาทีก็
หก
ตัวสูงเกือบเท่าพ่อแล้ว
ก็สูงเออเออ
คนจะเห็นฉายแววในเรื่องความเป็นซุปตา
พุตาหรือดารา
ใน TikTok ของช่องพี่มอส
ครับก็สโหน่เนี่ยชอบเต้น
ค่ะ
ชอบร้องครับ
อืม
ก็ถามประจำว่า พร้อมยังอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณพ่อก็มีศักยภาพในการทำเพลง
เล่นดอง
ค่ะ
ในการ พาเข้าวงการอะไรเงี้ยครับแต่ว่าผมต้องถามตัวเขาว่าแบบ
อืม
ว่าเขาพร้อมหรือยัง
ค่ะ
คือเห็นเขาชอบเต้นชอบร้อง
แล้วตอนนี้ FC เยอะมากๆนะคะ
เออสโหน่ยัง
เออ
ไง
ยังไง
ไงพร้อมไหม
คะตอนนี้
น้อง
ลูก
พร้อมหรือยังคะคุณ
ลูกพร้อมไหม
พร้อม
พ่อถามมาแล้ว
กับการ เดินตามรอยคุณพ่อ
ยังไม่
อื
ยังไม่แน่ใจ
แน่ใจ
ม
ยังไม่แน่ใจเพิ่งอายุ13ครับก็
แต่จริงๆ ค่ะ
อืม
ยัง อาจจะยังตัดสินใจไม่ได้อาจจะต้องรอ
แต่แววออร่าการเป็นศิลปินซุปตามันมามากๆนี่คุณพ่อคุณแม่พร้อมดันน้องเลยไหมคะ
มามากๆเลยเออสวยมาก
ถ้าเขาแบบ เอ่ยปากเนี่ย
ค่ะ
ผมพร้อมอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าบางทีเนี่ย บางทีถ้าเกิดว่าเราไปพุชมากเขาก็อาจจะ คือวัยเนี้ยมันวัยที่แบบหงุดหงิดง่ายรำคาญง่าย
อืมอืมใช่ใช่
อีอาจี้จ้าตลอดเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเราบางทีเรายุ่งมากเดี๋ยวเขาจะแบบอะไรแบบ
อืมแล้ว อืม
พ่อมายุ่งทำไมมันจะมีอารมณ์อย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
เดอะติ๊ก ครับ
เขาอยากให้เราเต้น TikTok ก็
เต้น
เราก็พร้อมอยู่แล้วก็เต้นบางทีท่ายาก
เออ
ท่าเจนน้องเจนนี่ เดี๋ยวนี้ท่าแบบยากๆหมดเลยครับพ่อก็จะเป็นยุค 90 เป็นท่าแบบว่า basic เราก็จะเป็นท่าแบบว่าเกาหลีตลอดเนี่ยผมก็จะพยายามเพราะมันเป็นช่วงเวลาเดียวที่จะได้อยู่
อืม อืม
อย่างคอนเทนต์ในเรื่องที่มีท่าเป็นแบบนี้ก็คือซ้อมก่อนถ่ายหรือว่ากด ไอเดียลงโพสเลย
ต้องซ้อมครับ
สอง
นั่นขนาดซ้อมนะยังแบบ มีคอมเมนต์ว่าแบบ คุณพ่อซ้อมก่อนไหม
เออ เออ
แต่ว่าท่านนี้ไปแล้วแบบ บางทีแบบถ่าย2 ครั้งก็บอกว่าผิดนิดหน่อยก็บอกเอาแล้วใช่ไหม
อืม
คุณพ่อเต้นเก่ง
เนาะ แล้ว สวรรค์ผ่านไหมคุณพ่อเอ้ยน้องสโหนผ่านไหม
สนุกครับผ่านนะ
ผ่านไหมเต้นผ่านไหมครับ เต้นได้ไหม
ได้ไหม
ได้ เจนนี่นะ
น้องสนุกอยากเป็นศิลปินด้วยค่ะ
อยากเป็นด้วยไหมครับ
ดูก่อน
ยังคิดไม่ได้เหรอ
คิดนาน
เออ
ยังไม่แน่ใจครับ
ค่ะ
ก็ยังเป็นวัยเด็กอยู่
หรือ หรือพอเห็นสวยขนาดนี้แววแบบความเป็นนางเอกหรือซุปตาด้านอื่นๆอย่างเงี้ยมีไหมพี่มอส
ที่เห็นก็
การแสดง acting
คือเขาชอบร้องเพลง
อืม
ตอนนี้ก็
อืม